ทุกท่านที่เล่นอัลเวียนมาได้สักพักนะครับ จะต้องมีอาวุธที่ชอบเป็นของตัวเองแน่ๆ ผมเองก็มีเหมือนกันนะครับ อาวุธที่ผมชอบชิ้นนี้ ค่อนข้างที่จะ unique เลยทีเดียว และผมรักมันมากนะครับ เอามันไปนอนกอดในชีวิตจริงได้ผมก็เอาไปทำ นั่นก็คือ Quarterstaff และแน่นอนผมไม่ได้รักแค่อาวุธชิ้นเดียวในสายนั้น แต่ผมรักแม่งทั้งสายเลย ยกเว้นมึง เอาละเนื่องจากผมเสียดายความรู้มากนะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมจะทำคลิปแล้วก็ยัดความรู้เกี่ยวกับอาวุธตระกูลนี้ทั้งหมดลงไปในคลิปนี้เลยนะครับ จะเป็นยังไงทุกท่านไปดูกัน Quarterstaff ในอัลเบียนนะครับ คืออาวุธที่มีความยาวเทียบเท่ากับอาวุธ 2 มือ ฉะนั้น Attack Range ของมันก็จะเทียบเท่าอาวุธ 2 มือไปด้วย ส่วนจุดเด่นของมันนะครับ คือการที่มันสามารถ balance ระหว่าง Mobility แล้วก็ Damage ได้อย่างลงตัว อาจจะไม่ได้มากเท่ากับอาวุธอื่นๆ แต่ถือว่า damage ต่อเนื่องของมันนี่ประมาทไม่ได้ แต่การที่มันพยายาม balance แบบนี้เนี่ยก่อให้เกิดข้อเสียตามมาก็คือมันเป็นอาวุธที่ไม่สุดสักทางครับผม damage trade ก็ไม่ได้มากสุด Mobility ก็ไม่ได้เยอะสุด ความคล่องตัวของมันเองก็อยู่ในระดับที่พอดี แต่ไม่ได้เยอะสุดเหมือนมีดทำให้ต้องใช้ความสามารถเป็นอย่างมากในการเล่น และก็เมื่อมันเจออาวุธที่ trade เก่งกว่ามันนะครับ อย่างเช่นขวานหรือว่าคทาไฟ การต่อสู้จะเต็มไปด้วยความยากลำบากทันที อีกทั้งเมื่อมันเจออาวุธ heal อย่างเช่นคทา Holy หรือว่าคทา Druid แล้วคนคนนั้นมันเล่นเป็นๆหน่อยเนี่ย สู้ยากมากครับผม เพราะว่า damage ของมันเนี่ยมันเป็น damage ต่อเนื่องอย่างเดียวเนาะทำให้มันไม่มี damage แบบตู้มเดียวหายเลย ส่งผลให้คทา heal พวกเนี้ยมัน heal up ทัน การ Auto Attack ของอาวุธตระกูล Quarterstaff แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือปลายทู่และปลายแหลม 2 ประเภทนี้แอนิเมชันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เริ่มจากปลายทู่จะเป็นการโจมตีแบบ 3 hit นะครับผม hit ที่ 1 กับ hit ที่ 2 เนี่ยจะยังทำ damage ตามปกติ ส่วน hit ที่ 3 เนี่ยมันจะทำ damage แรงขึ้นเป็นพิเศษ โดยอาวุธที่ใช้การโจมตีแบบนี้นะครับมี 4 อันก็คือ Quarterstaff Ironclad Staff of Balance และ Grailseeker ครับผม ถ้าวัดกันที่ damage การโจมตีแบบปลายทู่จะให้ damage โดยรวมมากกว่าของปลายแหลม แต่ปัญหาของปลายทู่ก็คือ เมื่อท่านทำการออกการโจมตีทีที่ 1 ทีที่ 2 ไปแล้ว ยังไม่ได้ตีทีที่ 3 ต่อ ช่วงระยะเวลา 1 ก็เว้นไว้ประมาณ 0.7 วิที่ผมเคยคาดคะเนไว้ แอนิเมชันการโจมตีก็จะถูก reset กลับไปทีที่ 1 ใหม่ ส่วนของปลายแหลมนะครับ จะทำการโจมตีเป็น 2 hit damage เท่าเดิมไปตลอดจนจบ โดยจะเร็วกว่าของปลายทู่เล็กน้อยนะครับ อาวุธที่ใช้การโจมตีประเภทนี้ก็จะมี Double Blade Soulscythe Black Monk Stave แล้วก็ Phantom Twinblade ครับผม ในส่วนของ Passive นั้นไม่มีอะไรมากนะครับ ผมสามารถอธิบายโดยรวบรัดได้ มีดังนี้ Passive อันที่ 1 Stunning Strike ทุกๆการ Auto Attack ครั้งที่ 10 จะทำการ stun ศัตรูชั่วระยะเวลาหนึ่ง Passive อันที่ 2 Energetic ทุกๆการ Auto Attack จะทำการฟื้นฟู Energy 2 หน่วย Passive นี้เป็น Passive Default สำหรับการเล่นอาวุธ Quarterstaff เพราะว่ามันใช้ mana เยอะ Passive อันที่ 3 Life Leech ทุกๆการ Auto Attack จะทำการดูดเลือด 15%ต่อความเสียหายที่ทำได้ เฉพาะการ Auto Attack นะครับ และ Passive อันที่ 4 Dread Raiden Fighting นะครับ เมื่อโจมตีครบ 8 ครั้ง จะได้รับ buff ใต้ตีนนะครับ ช่วยเสริมระยะเวลาสกิล CC ที่เราสร้าง 35%ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ตัวของ Passive นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องเอาอันไหนเป็นหลัก ปรับตามที่ทุกท่านถนัดหรือปรับตามสถานการณ์ได้เลย โอเค มาถึงสกิล Q กันแล้ว ตั้งแต่สกิล Q เป็นต้นไปนะครับ ผมจะลงรายละเอียดมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงทุกท่านไปดู สกิล Q อันที่ 1 Concussive Combo เป็นสกิลเป้าหมายเดี่ยวนะครับ แต่ขอบเขตการโจมตีเป็นกลุ่ม ทีที่ 1 และทีที่ 2 Flowing Blow เนี่ยเป็นการปาดซ้ายปาดขวาทำ damage เป็นกลุ่ม แล้วก็ทำการเพิ่มแต้ม threat หรือแต้ม aggro mon 50 แต้ม ส่วนทีที่ 3 Concussive Blow เนี่ยเป็นสกิลที่เราจะทำการฟาดกระบองลงมา เป็น combo สุดท้ายนะครับทำการ stun ศัตรู แล้วก็ทำ damage AOE จากนั้นก็เพิ่มแต้ม aggro mon 50 แต้มเช่นกัน ถ้าคุณไม่ได้ทำการต่อ combo เกิน 6 วิ สกิลจะ reset กลับไปทีที่ 1 ใหม่ สกิล Concussive Combo เนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ได้โหดเหมือนเมื่อก่อน แต่เรายังสามารถใช้มันได้ในกรณีที่เราต้องการสกิลหยุดเพิ่ม และ damage output มันก็ไม่ได้แย่นะครับ ทีที่ 3 ของมันเนี่ย stun นานอยู่ทำให้เราสามารถใส่ combo ด้วยสกิลอื่นได้ และ mana ที่มันใช้เนี่ยใช้ไม่เยอะทำให้ในการต่อสู้ระยะยาวเนี่ย Concussive Combo จะได้เปรียบกว่า Whirling Strike สกิล Q อันที่ 2 Whirling Strike จะทำการควงกระบองสร้างความเสียหายรอบตัว และในขณะที่ร่ายอยู่สามารถเคลื่อนที่ได้ โดยเมื่อสกิลนี้ปั่นโดนศัตรูเพียงแค่ 1 ตัวเป็นต้นไป จะทำการลด cooldown สกิลนี้ 12%เป็นระยะเวลา 5 วินาที สามารถ stack ได้ทั้งหมด 3 ครั้ง สกิลนี้เป็นสกิลที่ popular เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า Damage Output ที่มันทำได้เนี่ยอาจจะมากที่สุดในบรรดาสกิล Q ทั้งหมด และความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ ท่านสามารถเดินไปปั่นไปได้ ไม่จำเป็นต้องหยุดชะงักเพื่อปั่นทำให้ท่านสามารถใช้ควบคู่ไปกับการ Auto Attack และก็ปั่นเพื่อไล่ตามคู่ต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่ง Concussive Combo และ Whirling Strike นะครับสามารถใช้ควบคู่กับการ Auto Attack จนกำเนิดเป็นการ Cancel Animation ได้ กล่าวคือเมื่อเสร็จสิ้นการ Auto Attack Animation ของทีที่ 1 2 หรือ 3 นะครับ ท่านสามารถใช้สกิลควบคู่ไปในระหว่าง gap ตรงนั้นได้เลย และมันจะเป็นการเพิ่มความต่อเนื่องในการโจมตี รวมถึงเพิ่ม Damage Output โดยรวมด้วย สกิล Q อันที่ 3 Cartwheel นะครับ ถ้าจะทำการกลิ้งไปยังเส้นทางที่เราเลือก ทำ damage เล็กน้อย แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในระหว่างเส้นทางที่เลือกกับศัตรูที่อยู่หลังเราแบบใกล้ๆเนี่ย จะถูกเราผลักกระเด็นออก และเมื่อเรากลิ้งในระหว่างที่เราโดน damage เราจะได้รับ damage resistance เพิ่มจำนวนหนึ่ง สกิล Cartwheel ส่วนมากนะครับ มักจะใช้ใน CVC ไม่ค่อยใช้ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวหรือแบบสเกลเล็ก แต่ถ้าจะใช้เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการไล่จับอาวุธที่เราไล่จับไม่ทันด้วยสกิลปกติ แต่ต้องพึงระลึกไว้ด้วยว่า damage output มันก็จะลดลง เพราะว่าสกิลนี้ damage มันไม่ค่อยมี โอ้ยเหนื่อยแท้ แต่ไม่เป็นไร ไปกันต่อครับกับสกิล W สกิล W อันที่ 1 Gale Dance AKA ปัดฝุ่นนะครับ จะทำการวาดกระบองไปด้านหน้า 3 กระบวนท่าทำ damage AOE ไปยังทิศทางที่เราเลือก และถ้าหากเราสามารถโจมตีโดน 3 ครั้งเนี่ย เราก็จะได้รับ buff เพิ่ม damage Auto Attack 50%แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 30%ด้วยเช่นกัน โดยสกิล Gale Dance ถือเป็นอีกหนึ่งสกิลหนึ่งที่มีความยืดหยุ่นเป็นอย่างมากในการนำไป combo กับสกิลอื่นๆใน Quarterstaff เช่น combo กับ Concussive Combo เพื่อให้ Concussive ตีทีที่ 3 stun ก่อนแล้วตามต่อด้วย Gale Dance หรือกับ Whirling Strike เพื่อเพิ่มความสามารถในการ trade ขึ้นอย่างมากทำให้ trade ชนะอาวุธที่เคยแพ้ทางได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะหมดฤทธิ์หรือ combo กับ Cartwheel เพื่อช่วยอุดข้อเสียการที่ Cartwheel ไม่มี damage หรือ combo กับสกิล E ของอาวุธ Quarterstaff หลายๆ ชิ้น อาจจะได้ทั้ง 8 ชิ้นเลยก็ว่าได้ สกิล W อันที่ 2 Stun Run เมื่อกดเราจะได้รับ buff ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30%และ Enchant การ Auto Attack ของเราทำให้การ Auto Attack ครั้งถัดไปเนี่ย จะทำการ stun ศัตรูช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ตีศัตรูเนี่ย buff ก็จะหายไปตามระยะเวลาที่มันกำหนดก็คือ 4 วิ แต่ถ้าหากเราตีศัตรูภายใน 4 วินั้นเนี่ย หลังจากที่เราตีศัตรูเสร็จ buff ก็จะหายไปเช่นกัน Stun Run นะครับ เป็นสกิลที่ใช้ได้ในหลายสถานการณ์มากๆ สามารถปรับหรือพลิกแพลงใช้ได้ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขัดร่ายศัตรู หรือการไล่ตามศัตรู การวิ่งหนีจากศัตรูเพื่อถอยไป reset หรือการเบรกจังหวะในการ trade ของศัตรูสามารถใช้ได้หมด แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความเก่งหรือความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของผู้ใช้เช่นกัน ฉะนั้นท่านจะต้องปรับตัวให้ดีแล้วก็รู้matchup ของศัตรูตลอดในการจะใช้สกิลนี้ให้ได้ประสิทธิผลอย่างถึงที่สุด สกิล W อันที่ 3 Forceful Swing จะทำการกวาดกระบองรอบตัวสร้างรัศมีประมาณหนึ่ง แล้วก็ศัตรูที่โดนกระบองกวาดใส่เนี่ยจะถูกผลักให้กระเด็นออก แล้วก็ได้รับ debuff ลด damage ที่ศัตรูตัวนั้นทำได้ 50%เป็นเวลา 5 วินาที อ้อแล้วก็มีเอฟเฟกต์แยกด้วยนะครับ ถ้าหากคนที่โดนเป็น player เนี่ย จะไม่สามารถตี Auto Attack ได้เป็นเวลา 5 วินาที หรือถ้าหากคนที่โดนเป็น monster เนี่ย ก็จะถูกลดความเร็วในการ Auto Attack ลง 50%เป็นเวลา 5 วินาที สกิลนี้ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงในการใช้งาน เพราะว่าเวลาจะใช้สกิลนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็ต่อเมื่อเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เน้นการโจมตีโดยใช้ Auto Attack เป็นหลัก สกิล W อันที่ 4 Rising Blow จะทำการงัดกระบองขึ้นไปข้างหน้าเป็นรูปกรวย ศัตรูที่โดนงัดเนี่ยจะถูกทำให้ลอยขึ้น 1 วินาทีทำ damage เป็นกลุ่ม และยิ่งงัดโดน ฝั่งตรงข้ามที่เป็นผู้เล่นมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำการลด cooldown ให้สกิลนี้มากขึ้นเท่านั้น โดย stack ได้สูงสุดคือ 3 stack หรือก็คืองัดได้สูงสุด 3 คนที่จะลด cooldown ให้ สกิลนี้ไม่ค่อยได้ใช้ในการต่อสู้สเกลเล็กๆ สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากมักจะใช้ในการต่อสู้แบบ small scale หรือ CVC ที่คนเยอะๆ สกิลนี้จะใช้ได้ดีนะครับ ใช้ในการยกตัดจังหวะกองทัพฝั่งตรงข้าม สกิล W อันที่ 5 Separator จะทำการฟาดกระบองอย่างรุนแรงใส่เป้าหมาย ทำให้เป้าหมายที่โดนเนี่ยถูก root เป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ทำ damage แรงประมาณหนึ่งเลย โดยทำความเสียหายเป็น AOE โดย player ที่โดนนะครับ ก็จะถูกทำให้กระเด็นไป 12 เมตร ส่วน monster ที่โดนเนี่ย หรือม็อบก็จะถูกทำให้ลอยขึ้น 0.6 วินาที โอเค ไปกันต่อในส่วนของอาวุธกัน อาวุธชิ้นแรกของตระกูล Quarterstaff เลยก็คือ Quarterstaff ครับผม ฟังไม่ผิดอะชื่อนี้แหละ โดยสกิล E ของมันนะครับก็คือ Vault Leap มันจะทำการใช้อาวุธตัวเองเนี่ยเป็นเสาในการค้ำเพื่อกระโดดไปยังเป้าหมายฟาดกระบองลงทำ damage พอสมควร แล้วก็ในระหว่างที่โดดไปนะครับ จะไม่โดน CC แล้วก็ไม่โดน damage กล่าวคือเป็นอมตะนะครับเวลาโดดลงไป Channeling 0.6 วินาที และศัตรูที่โดนมันฟาดลงใส่เนี่ยจะโดน damage แล้วก็ถูกทำให้ยกลอยขึ้นเป็นเวลา 1 วินาที แล้วช่วงเวลาที่มันเป็นอมตะ หรือว่าช่วงเวลาที่มันไม่โดนทั้ง CC ไม่โดนทั้ง damage หรือมีช่วงไหนบ้างที่มันไม่โดน CC ไม่โดน damage เนี่ย มันคือช่วงไหนเหรอ สามเหลี่ยมภาพนี้มีคำตอบครับผม จากประสบการณ์การใช้งานอาวุธนี้มาตลอด 2 ปีแล้วผมรักมันมาก ผมสามารถอนุมานได้ว่า ช่วงที่จะไม่โดนขัดหรือไม่โดน CC เนี่ย ก็คือตลอดระยะเวลาใช้สกิลจนจบเลยครับ ตั้งแต่เริ่มปีนเสาจนฟาดลงเลย แต่ในช่วงเวลาที่เราจะไม่โดน damage เนี่ย มีอยู่ช่วงเดียวเท่านั้น ก็คือ จะเป็นช่วงระหว่างหลังจากที่เราปีนเสาไปแล้วเรากำลังโดดมา ช่วงระหว่างที่เราโดดไปจนถึงช่วงที่เราถึงพื้นเนี่ย เราจะไม่โดน damage อาวุธที่ผมรักชิ้นนี้นะครับ skill E ของมันสามารถปรับใช้ได้หลายสถานการณ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการโดดเพื่อไล่ตามคู่ต่อสู้ โดดเพื่อช่วยในการ trade damage หรือโดดเพื่อหลบ skill ใหญ่ของฝั่งตรงข้าม เพราะว่ามันมีช่วงที่เป็น iframe อยู่ ทำให้ skill นี้เป็น skill ที่มีประสิทธิภาพมากในการต่อสู้แบบโซโล่ จึงเป็นอาวุธที่นิยมชมชอบในการเอาไปเล่น Solo Open World The Mid หรือใน Corrupt แต่ใน Corrupt นี่ popular น้อยลงแล้วนะครับ เพราะมีอาวุธอื่นที่ top form กว่า อาวุธชิ้นที่ 2 นะครับ Iron-Clad Staff skill E Hurricane จะทำการหมุนเป็น Hurricane ปั่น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 นะครับ เพิ่ม damage resistance ให้ตัวเอง แล้วก็ทำ damage โดยรอบเป็นเวลา 5 วินาที ผู้ใดเข้ามาโดนนะครับ ถ้าหากเป็น player จะถูกผลักกระเด็น แต่ถ้าหากเป็น monster จะถูกขัดร่ายแทน มาถึงอาวุธอันที่ 3 กันแล้วนะครับ Double Blade Staff ไออาวุธนอกรีตนะครับ ในความเห็นผม skill E Soaring Swipe จะทำการกระโดดไกลมากๆ ไปยังพื้นที่ที่เลือกนะครับ ศัตรูที่อยู่ในนั้นเมื่อถูกฟันแล้วเนี่ยจะถูกลดความเร็วเคลื่อนที่ 50%และ skill นี้จะลด cooldown ลง 20%เมื่อฟันโดนศัตรูที่เป็น player Double Blade ถือว่าเป็นอาวุธที่มีความคล่องตัวสูงสุดในบรรดา Quarterstaff ด้วยกัน เนื่องด้วย skill E นะครับ กดแล้วมันโดดเลย ถึงตัวศัตรูแทบจะทันทีและโดดไกลมาก ทำให้ผู้ใดที่คิดจะหนีอาวุธชิ้นนี้นะครับ จะรอดพ้นจากเงื้อมือ Double Blade ไปได้ยากมาก แต่ข้อเสียของ Double Blade ก็คือ damage มันแทบไม่มีทำให้มันต้องหาของชิ้นอื่น มาช่วยเติม damage อย่างเช่น ส่วนหัวที่มี skill ทำ damage หรือส่วนเสื้อที่มี skill ทำ damage เป็นต้น อาวุธชิ้นที่ 4 Black Monk Stave skill E Powder Blade จะทำการปาอาวุธในรูปแบบของพลังงานออกไปในตำแหน่งที่กำหนด เมื่อถึงตำแหน่งที่กำหนดมันก็จะหยุดและก็หมุนเป็นเวลา 3 วินาที ระหว่างที่มันหมุนอยู่ ใครก็ตามที่อยู่ข้างในวงก็จะถูกลบ buff เกี่ยวกับโล่ทั้งหมด แล้วก็จะถูกตัดไม่ให้มีโล่ใหม่ขึ้นมาด้วย นอกจากนี้คนที่อยู่ในวงของมันเนี่ย ถ้าหากเป็น player นะครับ ก็จะถูกลด damage ที่ทำได้ 40%ต่อการโดนปั่น 1 ครั้ง ส่วนถ้าหากเป็นมอนก็จะเป็น 10%แทน แล้วก็แม้จะออกจากวงไปแล้วนะครับ debuff ก็ยังคงอยู่ต่อไปอีก 5 วินาทีจนหมดเวลา อาวุธชิ้นที่ 5 Soulscythe นะครับ skill E Tornado จะทำการส่งทอร์นาโดไปยังเส้นทางที่กำหนดนะครับ ผู้ใดที่โดนทอร์นาโดเนี่ยก็จะถูกยกให้ลอยขึ้น 1.4 วินาที โดยไม่สน CC Resistance นะครับ โดนเท่าไหนก็โดนเท่านั้น 1.4 วิ แล้วก็ slow เป้าหมาย 80%ผู้ใดที่โดนจังๆ ก็จะทั้งยกทั้งโดน slow แต่ถ้าคนที่ไม่โดนจังๆเนี่ย ก็จะโดนแค่ slow 80%เท่านั้น อาวุธชิ้นที่ 6 Staff of Balance สกิล E คือ Mystic Rock นะครับ จะทำการเสกพายุหินวิเศษมาหมุนรอบตัวนะ ผู้ใดที่เข้ามาในพายุนี้เนี่ย ก็จะถูกตัด heal 35%แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ 50%ครับผม แล้วก็สำหรับตัวเองแล้วเนี่ย จะเพิ่ม Damage Resistance จำนวนหนึ่ง แต่ปัญหาคือจะไม่ได้รับ heal ในระหว่างที่ใช้พายุนี้ จะต้องปิดพายุนี้ก่อน หรือว่าให้พายุนี้หมดเวลาถึงจะกลับมาได้รับ heal อีกครั้ง อาวุธชิ้นที่ 7 Grailseeker สกิล E Soul Shaker นะครับ จะทำการฟาดพื้นอย่างรุนแรงทำให้เกิดแผ่นดินแยกแล้วก็มีเส้นไปในทางที่เรากำหนด 20 เมตรนะครับ แล้วเมื่อฟาดเสร็จแล้วเนี่ย ก็เส้นตรงนั้นมันจะทิ้งไว้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถ้าหากใครไปเหยียบตรงเส้นนั้นเนี่ย ก็จะถูก root ประมาณ 3.5 วินาที และเส้นนี้สามารถฟาดได้อีกรอบครับผม แต่ cooldown ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจาก 20 วิเป็น 40 วิ อาวุธชิ้นนี้จะมีเห็นบ้างในการไปเล่นเซต one shot หรือเซตที่เล่นกับกับดักใน Corrupted Dungeon นะครับ เพราะว่าสกิล E ของมันเนี่ย root นานมากนะครับ 3.5 วินาทีแถมฟาดได้อีกรอบอีกต่างหาก แล้วก็ใน CVC นะครับ ที่มันจะเล่นในฐานะของ Def Tank ในการโฮกองทัพของฝั่งตรงข้าม ไม่ให้เข้ามาใกล้กองทัพฝั่งเราจนเกินไป หรือว่าตีเพื่อสกัดทัพฝั่งตรงข้าม อาวุธชิ้นสุดท้าย Phantom Twin Blade กับสกิล E Phantom Twin นะครับ กดใช้ 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 คือ Phantom Twin จะทำการยิง projectile ออกไปเป็นคนกำลังควงกระบองอยู่ ใครที่โดนมันปั่นนะครับ ก็จะโดน damage แล้วก็ถูก slow 15%ส่วนทีสุดท้ายนะครับ จะเป็น Twin Slash ทำการฟาดลงมาอย่างรุนแรง พร้อมกับร่างเงาทำให้คนที่โดนฟาดเนี่ยได้รับ damage แล้วก็ถูกทำให้ลอยขึ้น 0.7 วินาที อาวุธชิ้นนี้นะครับเป็นอาวุธที่สละข้อดั้งเดิมของ Quarterstaff ก็คือการ balance ระหว่าง Mobility และ Damage ออกไปนะครับ แล้วเน้นไปที่การทำ damage อย่างเต็มที่ สกิล E ของมันนี่ Damage Output เยอะมากๆนะครับ โดยรวมทำให้มันเป็นอาวุธที่เพิ่มความสามารถในการ trade ขึ้นมาเป็นอย่างมาก อาจจะ trade ดีสุดในบรรดาพี่ๆ Quarterstaff ทั้งหมดด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอาวุธที่ใช้ดีมากในการต่อสู้แบบโซโล่อีกอาวุธหนึ่งเลย ในส่วนของ content ที่อาวุธทั้ง 8 ชิ้นสามารถไปจอยได้ จะมี content ไหนบ้างผมก็จะ list เอาไว้ประมาณนี้ เริ่มจาก solo content กันก่อนนะครับ ก็พวก Corrupted Dungeon The Mist Open World หรือ Gathering นะครับ อาวุธที่ใช้ได้ดีก็จะมีอยู่ 3 ชนิด คือ Quarterstaff อันแรก Phantom Twin Blade แล้วก็ Double Blade Staff ก็ Phantom Twin Blade กับ Quarterstaff นะครับสามารถใช้ได้ในการเล่น Corrupt Dungeon กับ The Mist เพราะว่าความสามารถในการต่อสู้วันนี้ถือว่ายืนหนึ่งในบรรดา Quarterstaff ด้วยกัน ส่วน Double Blade นะครับเป็นอาวุธที่มีความคล่องตัวมากสุดในบรรดาตระกูล Quarterstaff ฉะนั้นจึงสามารถเอาไปใช้ในการ Gathering ได้อย่างดีเยี่ยม เพราะว่ามันหนีง่าย แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ในคอนเทนต์ไม่เกิน 7 คน Quarterstaff ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ ไม่ใช่ไอเทม meta นะครับ ถ้าจะใช้ก็ต้องปรึกษากับเพื่อนให้ดีนะครับว่าจะเอาไอเทมอะไรไป ในส่วนของคอนเทนต์ Ganker หรือว่าคอนเทนต์ปล้นหรือฆ่าชิงทรัพย์นะครับ อาวุธที่ใช้ได้ดีก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นก็คือ Grailseeker กับ Double Blade Staff นะครับ เพราะว่า Grailseeker เนี่ยมันจับได้ดีจับได้นานนะครับ สามารถจับให้ม้ามันอยู่กับที่ได้นาน ส่วน Double Blade Staff นะครับมี Mobility ที่ดีทำให้สามารถไล่ตามม้าได้นะครับ ถ้าหาก combo กับเซต Ganker แล้ว ถัดมาในส่วนของ Small Scale เนื่องจากตำแหน่ง Def Tank ของ Small Scale เนี่ยมันมีอาวุธอื่นที่ครบเครื่องกว่า สามารถเอามาแทนตำแหน่งได้มากกว่าในตำแหน่งแท้งซึ่งมีจำกัดนะครับ อาวุธ Quarterstaff จึงไม่ค่อยได้เห็นมากนักในการใช้งานใน Small Scale ที่ผมเคยเห็นหรือผมเคยใช้เนี่ยก็มีเพียงแค่ชิ้นเดียวก็จะเป็น Grailseeker เท่านั้น และสุดท้ายคอนเทนต์ CVC หรือว่า Zerg v Zerg นะครับ เอาคนจำนวนมากเนี่ยเข้ามาห้ำหั่นกัน เยอะจริงๆนะครับ ถ้าท่านจะมีโอกาสไปเห็น อาวุธ Quarterstaff ที่ได้มีใช้บ้างในคอนเทนต์ CVC นี้นะครับ ก็จะมี 4 ชิ้นก็คือ Grailseeker Soulscythe Black Monk Stave แล้วก็ Staff of Balance 4 ชิ้นนี้ แต่ว่าทุกครั้งที่ท่านจะใช้นะครับ ผมแนะนำให้ท่านถามความเห็นจากแม่ทัพหรือว่า caller ก่อนนะครับ เพราะว่าอาวุธ 4 ชิ้นนี้ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรในการใช้ในคอนเทนต์ CVC ต้องศึกษามันก่อนถึงจะเล่นได้ดี สุดท้ายนี้มันเป็นของแถมนะครับ มันคือ matchup ที่มีโอกาสจะได้เจอเวลาไปทำคอนเทนต์ประเภทโซโล่นะครับ พวก The Mist Corrupted หรือว่า Open World โดยผมจะยกเฉพาะอาวุธที่มันสำคัญสำคัญนะครับ ที่สามารถพบเจอได้บ่อย มีดังนี้ โดยผมจะเริ่มจากอาวุธสาย trade ก่อนนะครับ อาวุธสายพวกนี้เนี่ย Quarterstaff ไม่ควรจะไป trade ด้วยจนถึงที่สุดนะครับ Quarterstaff ควรจะ trade แบบเข้าๆออกๆกล่าวคือ เราควรจะเข้าไป trade ในจังหวะที่เราได้เปรียบ และเราจะต้องเริ่มออกในจังหวะที่เราคิดว่าเราเริ่มเสียเปรียบ เริ่มจากขวานนะเป็นอาวุธที่ Quarterstaff สู้ด้วยยากมากนะ เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ trade damage ระยะใกล้โหดด้วยสกิล Adrenaline Boost แล้วก็ Bleeding Stack อีกทั้งยิ่งเป็น Battle Axe แล้วเนี่ย จะมีสกิลปาขวานนะที่ปาทีที่ 2 มันจะดูดเลือดคืนมาอีกทำให้เราสู้ด้วยยาก แต่วิธีสู้เวลาเจอนะครับเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ใช้สกิล Q เป็น Concussive Combo ส่วน W เป็น Gale Dance นะครับ เพราะเราต้องการทั้ง damage ในการ trade สวนกับมัน และเราก็ต้องการ stun ไม่ให้มันใช้สกิล Adrenaline Boost เนี่ยคุ้มมากเกินไปด้วย ส่วนหัวถ้าเกิดเป็นหัวผ้าก็เอาเป็นสกิลผลักนะครับ เอาไว้ผลักเวลามันกด Adrenaline Boost ใส่ เพราะว่า เป็นไปได้อย่าให้มันได้ตีนะครับ ส่วนหัวกันหัวอะไรพวกนี้ก็เอาไว้เก็บไว้เวลามันจะปาขวานนะครับ ก็กดจังหวะมันปาขวานให้ดี เกรงให้แม่น ในส่วนดาบผมคิดว่าอาวุธดาบที่เราจะได้เจอค่อนข้างบ่อยใน content solo ก็จะมีอยู่ไม่กี่ชิ้น ก็จะมีพวก Carving Sword Current Blade หรือว่า Dual Sword โดย Dual Sword จะพบเจอได้บ่อยสุด วิธีแก้ทาง Dual Sword ง่ายๆครับ เราก็แค่ปรับ W เป็น Forceful Swing เอามาปลดอาวุธหลังจากที่มัน ulti ใส่เราแล้ว ส่วน Current Blade กับCarving Sword เนี่ย เราสามารถใช้สกิล W เป็น Gale Dance trade สวนสู้กับพวกมันได้เลย ถัดมาคือคทาไฟนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกท่านสู้กับอาวุธชนิดนี้ เพราะว่า ท่านไม่สามารถสู้ damage พวกมันได้แน่ๆ แต่ถ้าหากท่านต้องสู้แล้วเนี่ย ก็ให้ปรับสกิล Q เป็น Whirling Strike W เป็น Gale Dance แล้วก็ trade สู้กับมันไปเลย ส่วนในกรณีที่เป็น Quarterstaff ชิ้นแรกเนี่ย ก็เก็บสกิล E ไว้ในเวลาที่เขาใช้ W เป็นกำแพงไฟ ก็ให้โดดข้ามกำแพงไฟไป อ้อเวลาเราเจอเป็น Mirror Match นะครับ Quarterstaff vs Quarterstaff เนี่ย มันจะเป็นแมตช์ที่ชี้วัดว่าใครมีกึ๋นมากกว่า คนนั้นก็จะชนะไปนะครับ ใครพลิกแพลงสกิลได้มากกว่า คนนั้นจะชนะไป ในส่วนของ Quarterstaff อันแรกนะครับ ถ้าเราเจอกับ Quarterstaff อันแรกด้วยกันเนี่ย เวลา เราจะโดดเนี่ย เราต้องคิดให้ดีนะครับ ต้องหลอกล่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดดมาก่อน เพื่อที่เราจะได้โดดสวนได้ทำให้ฝั่งตรงข้ามกลายเป็นฝ่ายถูกยกลอยขึ้นแทนที่จะเป็นเรานะครับ ถัดจากนี้จะเป็นอาวุธประเภท kite นะครับ เป็นอาวุธที่ โจมตีเข้าๆออกๆนะครับ อาวุธประเภทนี้เวลาสู้กับพวกมันเนี่ยไม่ควรที่จะเป็นฝ่ายไปไล่ตามพวกมันนะครับ ต้องทำยังไงก็ได้ให้พวกมันเป็นฝ่ายไล่ตามท่าน เพราะว่าถ้าหากท่านไปไล่ตามพวกมันเนี่ย พวกมันจะได้เปรียบในด้านโมเมนตัมนะครับ ต้องทำให้โมเมนตัมกลับมาด้วยการให้พวกมันเป็นฝ่ายไล่ตามท่านแทน อาวุธประเภทหอกนะเป็นอาวุธที่ถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากให้ทุกท่านไปสู้ด้วย เพราะว่ายิ่งเป็น spear one hand เนี่ย ถ้าคนใช้เก่งๆดีถือว่าแทบจะสู้ไม่ได้เลยสำหรับ Quarterstaff แต่ถ้าต้องสู้แล้วเนี่ยก็ให้ศึกษาพฤติกรรมการต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามไว้ให้ดี ว่าเขาเล่นในอะไรประมาณไหน แล้วก็ปรับสกิล W ให้สอดคล้องกับสไตล์การเล่นของฝั่งตรงข้าม เพื่อจับฝั่งตรงข้ามให้อยู่หมัด หรือแก้ทางอย่างอยู่หมัด ต่อมาคือ Curse One Hand นะเป็นคาถา Curse Staff มือเดียวนะ ulti ของมันจะเสกหัวกะโหลกขึ้นข้างบนนะเป็นอาวุธฆ่าคนไม่รู้ แต่ถ้าคนรู้แล้วนี่มันจะกลายเป็นง่อยแดกทันที วิธีแก้ทางไม่ยากนะครับ ก็ใส่เป็นหมวก Guardian เอามาล้าง stack ตอนมันจะ ulti ระเบิด ส่วนยาก็จะเป็นยา Gigantify Potion นะครับ เอามารับ damage มัน หรือว่ายา Resist Potion ก็ได้เอามารับ damage ulti ก็แค่นี้ก็สามารถแก้ทางมันได้แล้วง่ายๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็ปฏิบัติตามหลักสูตรการต่อสู้กับอาวุธ kite ตามปกติ สุดท้ายอาวุธธนูนะเป็นอาวุธที่เราสามารถปฏิบัติตามหลักสูตรการ kite ตามปกติได้เลยนะครับ กดดันให้มันไล่ตามเรานะครับ แล้วก็ใช้ skill อื่นเข้าถึงตัวมันก่อน ในกรณีที่เป็น Quarterstaff อันแรก แล้วถ้าหากมันใช้โดดแล้วเนี่ยเราค่อยโดดตาม อย่าเพิ่งใช้โดดไปก่อน แต่ให้เราใช้โดดในจังหวะที่มันโดดเท่านั้น นอกจากนั้นก็ไล่ทุบไล่ประกบไล่แนบตามปกติ โอ้ย จบแล้วนะครับสำหรับ Quarterstaff ผมคิดว่าน่าจะเป็นองค์ความรู้อย่างสุดท้ายแล้วที่ผมสามารถทำเป็นไกด์แบบละเอียดนี้ได้นะครับ ฉะนั้นผู้ใดที่ดูคลิปองค์ความรู้องค์ก่อนๆของผมมาแล้วเนี่ย แล้วดูครบหมด ผมคิดว่าไม่ต้องครบหมดก็ได้นะครับ สามารถที่จะออกไปประชนโลกอัลเบียนได้แบบไม่อายใครนะไม่โดนใครฆ่าง่ายๆแน่นอนนะครับ ส่วนหลังจากนี้ผมคิดว่าทุกท่านสามารถเรียนรู้เองได้ แล้วก็อยากให้ไปสัมผัสรสชาติการเรียนรู้ในโลกอัลเบียนด้วยนะครับ ขอทุกท่านโชคดีกับการฟาร์มกับอะไรก็ตามกับการสู้คนนะครับ ขอให้โชคดีในอัลเบียน